ทุกคนครับ มีคนเดินตามเรามาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แอบตามมาเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ข้างหลังอะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ maesai นะครับ เป็นตลาดพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า เราก็จะมา update สินค้าตลาดนัด maesai กันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาจริงๆนะ ยังไม่เคยมาเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเราก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาเดินตลาด maesai นะครับ คือได้ยินชื่อหลายรอบบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้มาเลย เขาก็มีที่จอดรถให้นะครับ แต่ว่าอยู่ข้างหลังตลาดต้องเดินย้อนกลับมา มาตั้งกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
มาบ่อยมากค่ะ ประมาณสิบกว่าครั้งได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะคะ แต่ว่าเราก็จะพาไปเดินรอบๆนะคะ มีของเยอะแยะมากมายหมดเลยค่ะ แล้วข้ามไปอีกนิดหนึ่งตรงนู้นก็คือพม่าแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีของดังหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้า ผ้าห่มผ้าปูที่นอนก็มีนะคะ ก็เลือกเอาได้เลยเต็มที่เลยนะคะ เนื่องจากปีใหม่นะคะ วันนี้เราก็มีหลายอย่างอยากได้มากเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าตลาดนี้ก็ปิดไปนานมากเลยนะคะ เพิ่งจะกลับมาเปิดนะคะ ไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนแทบจะเดินไม่ได้เลย ตรงนี้คือเบียด แต่ว่านี่ก็คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เรามาอุดหนุนคนที่นี่กันเถอะค่ะ
คนก็เยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็มีทั้งเครื่องเงินเสื้อผ้า อุปกรณ์ต่างๆ ราคาถูกนะครับ ทุกคนครับ แต่เวลาเดินอะระวังกระเป๋าทรัพย์สินดีๆนะครับ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวหายเลยทันที <laughs>
ถุงท้องถุงเท้าอะไรอย่างนี้เขาก็ขายเป็นโหลเลยนะคะ โหลละเก้าสิบเอง
ชาแนลใบละร้อยห้าสิบนะครับ จุกๆครับ เขาก็มีโซนไชน่าทาวน์ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดา นี่ก็เป็นร้านน้ำชานะครับ ขายอุปกรณ์ทำชา มีแก้ว มีโถ เยอะแยะน่ารักมากมาย
มีชุดชา มีชา แล้วก็มี ชาเป็นแพ็คนะคะ เป็นชาจีนนะคะ ก็ราคาถูกมากเลยค่ะ กาแฟก็มีนะคะ กาแฟดอยอาราบิก้าค่ะ ชุดชามเซต นี้ก็มีนะคะ
ทุกคนครับ มีคนเดินตามเรามาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ แอบตามมาเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ข้างหลังอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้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 ย เขาเดินตามมาไม่หยุดเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเอาอะไร แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ดูนะ พอผมเดินออกไปเขาจะตามมาหรือเปล่า คุณลุงเขาหายไปแล้วนะครับ ทุกคนก็เวลาเดินอ่ะก็ดูของดีๆเนาะเวลาถ้าใครเข้ามาใกล้ๆเขาคุยกันก็ไม่รู้เรื่องเขาพูดกันคนละภาษา นี่ก็ถ่ายบรรยากาศภายในตลาดให้ชมนะครับ ก็มีของให้เลือกเยอะจริงๆเลย ก็ทุกคนก็เลือกดูได้ตามสบายเลยนะครับผม ขอบอกว่านี่เราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าประตูที่จะข้ามไปประเทศ myanmar มันปิด แล้วรู้สึกว่าฝั่งนั้นจะของเยอะกว่าฝั่งนี้เยอะมากเลยครับ เสียดายมากๆ ผมจะสอนเทคนิคในการซื้อของที่นี่ให้นะครับ คือที่เนี่ยเขาจะขายราคาที่ค่อนข้าง สูงนิดหนึ่ง เทคนิคก็คือคุณต้องต่อราคานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าฝีมือผมจะเป็นยังไง บอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดา ทุกคนครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราไปต่อมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็ <laughs> ใช้ไอแอปคนละครึ่งเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทครับตัวนี้ เห็นไหมครับ skill การต่อต้องมีนะครับ เวลามาเดินซื้อของอะไรแบบนี้
ที่ก็คือต่อแล้วเดินหนี
ใช่ เราเดินหนีเมื่อกี้เขาบอกอ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้ แหมมึงอย่ามึงอย่า <laughs> มึงอย่ากูขอ
ของเล่นก็เยอะมากนะคะ Funko Pop ก็มี Marvel ก็มี Toy Story ก็มีค่ะ
Toy Story ห้าก็มาดิสนีย์งงไปดิ งงไปดิดิสนีย์
เซตแป้งพม่านะคะ มีแบบไม้แบบฝุ่นแบบแป้ง แล้วก็มีแบบผสมมะนาวด้วยค่ะ ทาก่อนนอนแล้วหน้าใสค่ะ ที่นี่ก็ขายหมวกเยอะมากค่ะ เหมือนประตูน้ำเลย เหมือนว่าที่นี่เขาก็จะขายส่งด้วยนะคะ
ไม่ไหมมันเล็กๆอ่ะ ไหม
สวยดี สวยดีเนาะสวย
หรอ
ใช่ เอาไปสักอันหนึ่งสิ
ทำไมอันนี้แพงกว่า ทำไมถึงคิดว่าอันนี้สวยกว่า จริง จริงๆเหรอ อันนี้สวยกว่าเหรอ เชื่อนะ บอกก่อน พูดมานี่เชื่อทันทีนะ อุ้ยอย่างเงี้ย อันเนี้ย
อันนี้
นี่เหรอ
อันนี้ ใช่
ตอนนี้ก็ได้ เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบบาท
ลดได้ไหมครับ นี่ก็เราก็เดินมาอีกซอยหนึ่งนะครับ เขามีซอยให้เดินหลายซอยมาก
ร้อยแต่ร้อยมันขายง่ายแค่นั้นเองกำไรไม่ใช่เยอะนะ
ลดหน่อยเถอะพี่คะ
มันเป็นของฝากเขาเอาไปฝากเอาไปเป็นของฝากอะค่ะมันกำไรไม่ได้เยอะเหมือนของหลวงนั่นน่ะ
อันไหนดีแป้งเมื่อกี้
ในมือสวย
ลายมันไม่เหมือนกันนะ
ในมือสวย
อ๋อ อันนี้สวย
เจ็ดแปดคืนอย่างเงี้ยเขามันขายง่ายแต่กำไร
สวยดี ร้อยหนึ่ง
นี่เราก็เดินลัดออกมาซอยที่จะพาไปเดินตรงเลียบตรงถนนใหญ่นะครับ จ้ะ ตามนั้น
โอเคเราก็ shopping เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก่อนที่เราจะปิดคลิปค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำตรงแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกับสามประเทศนั่นก็คือประเทศไทย laos แล้วก็พม่าค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ